พวกกูไม่แก๊งหรอกไอ้สัส พวกกูแค่ชอบ C-Walk ก็พวกกูชอบ C-Walk ก็พวกกูชอบ C-Walk พวกกูไม่ต้อง act หรอกไอ้สัส พวกกูแค่เต้น C-Walk ก็พวกกูชอบ C-Walk ก็พวกกูชอบ C-Walk นี่ มึงดูสเต็ปกูดิ เอ้า บอกพวกเด็กๆดูนี่ มา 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 มาดูสเต็ปคุณพี่ ออกมา C-Walk พร้อมวินเทจ Gucci นี่ จั๊กจี้กันไปทีนึง พวกกูปาร์ตี้กันแบบตีมึน มึงอยากได้อะไรล่ะพวกกูมีตึม มึงก็รู้ที่นี่หนองลีมึง เอ้า ออกมาขยับคนละทีดิ ยกไปกับจังหวะกับดนตรีนี้ ก็ในเมื่อความสุขอยู่ที่วิธีคิด ปลดปล่อยความอิสระนี้ให้กับชีวิต ทำกันคนละนิด เหยียบกันคนละนิด เผื่อบางคนจะแผลงฤทธิ์ เผื่อบางคนจะกรี๊ด อันไหนคือตัวจี๊ดก็ทำกันทำมาสิ ออกมาโชว์สเต็ปจัดไป